ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแปลกๆหน่อยนะนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับก่อนก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ย ผมว่าผมจะขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมแต่บังเอิญผมไปเห็น comment หนึ่งนะครับมีคนคนหนึ่งนะครับเข้ามา comment ในโพสต์ที่ผมไป comment คลิปอื่นนะครับ ซึ่งคลิปคลิปนั้นน่ะเขาจะพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวนะครับ ว่ามีดารา มีนักร้องอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มาพูดเรื่องต่างดาวนะครับ อ่ะหนึ่งในนั้นก็มีชื่ออะไรนะ อะไรเจอหลาดเจอหลาดนี่แหละนะครับ ที่พี่เขาเป็นนักร้องเป็นแรปเปอร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ที่เขาเชื่อว่าตัวเองเป็น เป็นคนต่างดาวอะไรประมาณนี้นะนะครับ ผมก็เลยเข้าไป comment ประมาณว่า เออผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ซึ่ง comment นั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเลย มันเกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยนี่แหละ ซึ่งตอนซึ่ง comment นั้นนะครับ ผมบอกว่า เมื่อตอนเด็กๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมมองหน้าคนเนี่ย ผมเห็นภาพในหัวว่า คนคนเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆกับผมไม่รู้จริง ๆ แต่ผมสาบานว่าผมเห็นจริง ๆ นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะนะครับ ผมมันอาจจะเป็นจินตนาการของผมก็ได้ แต่ผมเห็นปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่าคนเนี่ยจะโดนรถชน ไม่ถึงห้านาทีโดนรถชนจริง ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ แต่จริง ๆ มันมีหลายเรื่องมากนะครับที่ ที่เหตุการณ์ที่ผมเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ซึ่งถามว่าทุกวันเนี่ยผมสามารถมองเห็นแบบนั้นได้ไหม ผมไม่สามารถมองเห็นแบบนั้นได้แล้วนะครับ มันอาจจะเป็น เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคีโมให้ฟังนะครับ นะครับ ก็เมื่อตอนเด็กๆเนาะนะครับ ผมเนี่ยเป็นหลานเจ้าอาวาสนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ เป็นหลานแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็สวดมนต์ไหว้พระตามวิถีบ้านนอกนะครับ ผมอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาจะสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับ เป็นเรื่องปกติเป็นสิ่งที่ดีงามมากตามประเพณีตอนที่ผมเด็กๆนะครับ ซึ่งผมก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนั่นแหละนะครับ ซึ่ง อ่ะผมเล่าเหตุการณ์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมเห็นผี แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นผีนะครับ แต่คนที่ไปด้วยกันเนี่ยพากันวิ่งหมดเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นผีอะไรประมาณนี้นะนะครับ ซึ่งผมเห็นเรื่องราวแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก ๆ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ผันแปรอะไรต่างๆนานาผมก็เข้ามาอยู่ในเมืองนะครับ ผมเข้ามาอยู่ในเมืองเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ยอมรับตรงๆนะว่าผมหลงแสงสีเสียงนะครับ ผมหลงแสงสีเสียงในเมืองนะครับ จากที่เด็กเด็กเด็กที่มีจิตใจแข็งแกร่งแบบ มีสมาธิดีๆนะครับ ผมก็เริ่มใจแตกเอาพูดง่ายๆว่าใจแตกแล้วกันนะครับ ก็หลงแสงสีเสียงชอบเที่ยวนะครับ แล้วก็ หลงไหลในความงามของของผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงช่วงประมาณอายุประมาณ ยี่สิบนี่แหละนะครับนะพี่ๆก็น่าจะรู้อยู่หรอกนะว่าผมหมายถึงอะไรนะครับนั่นแหละผมก็ comment ไปทำนองนี้แหละ ผมก็บอกว่า พอผมอายุยี่สิบเนี่ยความสามารถนั้นอ่ะผมก็หายไปผมไม่เคยเห็นเรื่องราวแบบนั้นอีกเลยนะครับ ผมคาดการณ์ว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนตอนเด็กนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าผม ผมศีลขาดอะใจแตกหลงไหลอะไรต่างๆนานาในอบายมุขต่างๆเนี่ยผมอาจจะหลงไหลแบบนั้นแล้วความสามารถที่ผมเคยเห็นเนี่ย มันมันไม่มีอีกแล้วทุกวันเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับผมพยายามฝึกจิตฝึกอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับซึ่งทุกวันเนี่ย ผมเป็นคนสมาธิสั้นก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมผมมีสมาธิผมจิตใจแข็งแกร่งมากพูดง่ายๆเลยนะครับแล้วทุกวันเนี่ยผมเป็นคนสมาธิสั้นนะครับผมพูดเรื่องนึงเนี่ยสักพักนึงผมจะไปผมจะไปโผล่อีกเรื่องนึงแล้วสังเกตดูนะแต่แต่แต่ละคลิปของผมอะนะครับผมจะไม่พูดเรื่องเดิมเลยผมจะชอบไหลไปเรื่อยนะครับ นะครับเออนั่นแหละผมก็ comment ประมาณนี้ผมบอกว่าปัจจุบันนี้ผมไม่มี ผมไม่สามารถรับรู้ไม่สามารถมองเห็น แบบตอนเด็กๆได้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเจ้าของโพสต์นะครับเขาก็มา comment ผมว่า เรื่องแบบเนี้ยมันสามารถฝึกได้นะครับมันมันสามารถมันสามารถฝึกได้แม้ว่ามันจะหายไปนะครับแต่เราตั้งใจฝึกเนี่ย ถ้าเราตั้งใจฝึกเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะพี่คนนั้นเขาก็ comment ดีนะครับแล้วมันมี comment หนึ่งโผล่ขึ้นมาผมอ่านแล้ว เดือดหัวร้อนเลยนะครับ ก็เขาพาดพิงถึงเกม <laughs> เขาพาดพิงถึงเกม Dream League Soccer นี่แหละนะครับก็คือแบบว่า เขาบอกว่าก็คุณเล่นเกมไงเป็นเด็กติดเกมเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับก็คุณเป็นคนชอบเล่นเกมไงเป็นเด็กติดเกมจินตนาการก็เลยเยอะ นะครับจินตนาการก็เลยเยอะก็เลยคิดไปเองว่ามันมีอยู่จริงอะไรประมาณเนี้ย ผมก็มานั่งคิด อะไรวะตอนเด็กกูยากจนมากเลยนะโทรศัพท์ในหมู่บ้านกูยังไม่มีสักเครื่องเลย อย่าว่าแต่บ้านผมไม่มีเลยทั้งหมู่บ้านยังไม่มีโทรศัพท์เลยเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ เออแล้วกูจะไปติดเกมตอนไหนนะครับซึ่งผมคาดว่าเขาน่าจะเข้ามาส่องโปรไฟล์ในช่อง TikTok ช่องนี้นะครับแล้วก็เห็นผมลงคลิปวิดีโอเกมอย่างเดียวใช่ไหมนะครับถ้าใครติดตามผมจริงๆนะจะรู้ว่า จะรู้ว่าช่องเกมเนี่ยผมจะลงเกมอย่างเดียวช่องไลฟ์สดพระผมก็จะไลฟ์สดพระอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยอย่าง TikTok เนี่ยผมก็มีสองช่องมีช่องไลฟ์สดพระแล้วก็มีช่องเล่นเกมก็คือช่องนี้นะครับอย่างบ้านแดงนะครับบ้านแดงผมก็มีสองช่อง ช่องเล่นเกมนะครับช่องถ่ายไปเรื่อยอันนั้นคือช่องของผมนะครับแล้วก็ช่อง บ้านแดงก็จะมีช่องพระอีกช่องหนึ่งนะครับผมมีอย่างละสองช่องบ้านแดงสองช่องบ้านดำสองช่องนะครับอ่า นี่นะครับ เขาหาว่าผมเป็นเด็กติดเกมเลยเออแล้วจินตนาการในหัวเยอะ ผมก็ นั่งคิด ไอ้เกมที่ผมเล่นเนี่ยผู้ใหญ่อายุสี่สิบห้าสิบก็ยังเล่นเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเด็กเล่นอย่างเดียวนะครับ นะแล้วทุกวันเนี่ย การเล่นเกมเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะทุกวันเนี่ยเล่นเกม คนเล่นเกมเนี่ยสามารถทำเงินได้เยอะแยะด้วยซ้ำไปแต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่ผมนะครับผมยังไม่สามารถหาเงินจากการเล่นเกมได้นะนะครับผมพูดถึงคนอื่นนะที่เขาเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมโชว์นู่นนี่นั่นนะครับเขาสามารถทำเงินได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะอย่าไปเอาความคิดเก่าๆสมองโบราณมาตัดสิน เด็กสมัยนี้นะครับเด็กสมัยนี้เก่งกว่าผมเยอะ นะครับเก่งกว่าเราเยอะ นะครับอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยทำ เอ ไอ หาเงินได้เดือนละเป็นแสนเยอะแยะไปนะครับอย่าไปดูถูกเด็กสมัยนี้นะครับอย่าไปดูถูกเด็กเล่นเกมนะนะครับเห็นมันเล่นเกมเห็นมันไม่ทำงานเนี่ยมันอาจจะเล่นเกมไลฟ์สดทำเงินอยู่ก็เป็นได้นะครับอย่าไปดูถูกเด็กนะสมัยนี้นะครับ นะถ้าเขาไม่พาดพิงว่าผม จินตนาการเล่นเกมเยอะเนี่ยนะครับผมจะไม่เดือดขนาดนี้เลยนะครับสังเกตไหมพี่ๆว่าทำไมชื่อ เนี่ยชื่อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรก็ตามเนี่ย ชื่อเนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าอะไร ตั้งชื่อว่าจอห์นวิกนะครับมันมีที่มาที่ไปนะคำว่าจอห์นวิกเนี่ยทำไมผมถึงตั้งนะครับ ก็ จะพูดดีไหมวะ เอาผมก็เป็นเด็กเกเรคนหนึ่งละกันประมาณนั้นนะครับก็ไปคิดกันเอาเองนะครับ อ่าผมก็เป็นเด็กเกเรคนหนึ่งนะครับ อืม นั่นแหละฉายานี้ก็ผมไม่ได้เป็นคนตั้งเองหรอกนะครับก็เพื่อนๆในแก๊งในกลุ่มนะครับเขาก็พูดมานะครับผมก็เลยเอาชื่อนี้เป็นชื่อหลักของผมเลยแล้วกันประมาณนั้นนะครับ นะ คลิปนี้ก็ฝากถึงคนนั้นด้วยถ้ามึงเข้ามาส่องโปรไฟล์ผมอีกนะนะครับเด็กติดเกมเด็กเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่เด็กเหี้ยเสมอไปนะจะบอกให้เอาสมองโบราณตัวเองอ่ะเอาไปอบรมครอบครัว ไปอบรมลูกตัวเองเถอะนะครับนะอย่ามาพาดพิงคนอื่นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่รู้จะ แต่ถ้าพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะหัวร้อนนะครับ สวัสดีครับ